สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวก็อต Channel ครับผมโอ้ยรถเนี่ยอยู่ดีๆก็ไหลลงมาชนสังกะสีเขา โอ้ยตาย ล้มหมดไหลเองครับผม เบรกไม่อยู่ ไหลเร็ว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 ลงมาเลย ไม่มันซวยอย่างนี้ ลงของอยู่นี่ครับ
วัดหรือโรงเรียนวัดหรือโรงเรียนอะไรเนี่ย
โอ้ โรงเรียนหาดโรงเรียนหาดจะไอโรงเรียนอะไรวะ
เอาดีๆอ้วนเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โรงเรียนอะไรนะชื่อโรงเรียนอะไรพี่
อันนี้ชื่อโรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนอะไร โรงเรียน
เออแม่นที่ติดอยู่เส้นที่ไปปากท่อน่ะ
นี่ครับ โอ้ย ลมหมดไหลเร็ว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 เบรกไม่อยู่เลยครับโอ้ยสวยจริง
พี่มนต์กำลังจะไปรับลุงมา
ๆมีรถเหรอ
โอ้พี่มนต์จะมีกระบะจะออกกระบะหรอก
นี่ครับ โอ้ดีนะพี่เมียกำลัง โอ้ยงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ลุงอยู่ไหนอะ อันนี้มีนะเนี่ย
นี่ครับ ล่วงครับเดี๋ยวรอรถไถจากแฟนกำลังตามรถไถอยู่
นี่ลูกพอถัดไหม ลุงอยู่ไหน อยู่โรงเรียนในไทยหาดนี่ไหมที่ถนนดำเส้นที่ไปปากท่อ
รอครับผมช่วงนี้ได้แต่รอรถไถครับผม เดี๋ยวรอรถไถมาเดี๋ยวเรามา ช่วยกัน โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอย่าลืมเด้อ งวดนี้ พี่น้องเอ้ย งวดนี้อย่าลืมเด้อพี่น้อง
อันนี้มันกดไม่ใช่เหรอ
นี่ครับโอเคครับ
ฮะ
ครับผมตอนนี้รถไถมาช่วยแล้วครับผม
ไฟลงก่อน ผมอยากอาชีพครับรถแบบนี้อยู่กับรถขึ้นรถดี
รถไถมาละ
มีรถไปพ่นพี่อยู่ข้างในพี่ก็มีรถไปพ่นเลย
ก็ตั้งแต่อยู่กับพ่ออีลูกไอ้
นี่ครับรถไถมาช่วยแล้วครับโอเค
พ่ออีคนหน่อย
เดี๋ยวให้ เอาจับชื่อไว้ จะเกาะก่อน
เจยาวไหม
จะยาวอยู่ ยาวยังไง ยาวสั้นหรือยาวยาว
ยาวดิ
ยาวยาวหรือยาวสั้น
ยาว
เอายาว
นี่ของนี้นี่
โอ้ลงไป ยาวยาวให้
แต่จริงมันมีสลิงลืมเอาขึ้น
แล้วถ้าแก่เท่าไหร่ครับ ข้อจะบาท
แต่แกไม่อยู่เอาดึงให้มันขึ้นกันนะ
แก่ไม่อยู่ ก่อนนะ อ๋อ
รถจมเลยลืมมาสลิงขึ้นหางรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งเด้อให้เขาอันนี้ไอ้นี่ปั่นลมก่อน
นี่ลองดึงหนาดู กดสเตย์ก่อน กดสเตย์ดันเดินหน้าไปเลย
รถไถมายังเอาไม่ขึ้นครับผม สเตย์ขาดไปเส้นหนึ่ง โอ้ยเสียตังค์อีก1,500 2,000ต้องวินขึ้นเองครับผม ติดช่วงนี้ครับผม ไม่ขึ้นเลยครับ มันเป็นแอ่งครับผม โอ้ยสวยซ้ำสวยซ้อนพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้บ่าวก๊อตด้วยเด้อ ครับผม ไม่ขึ้นครับผมโอเคแต่รอรถวินกัน ก็ได้ยศลกยศ รถวินมาช่วยครับผม วินหลังขึ้นไหมพี่ ไปดูก่อน
เดี๋ยวหัวไปคัน
นี่ครับ
มันแฉะไหมเนี่ย
ข้างในมันแฉะครับผม
ฮะ
จมเป็นดิน รถใส่ยังฟรีเลย วินข้างหลังอย่างเดียว รถไถเอาไม่ขึ้นครับผมเล่นรถสไลด์ไปเลยครับผม เล่นรถวินเลยครับ
ถ้าดึงแบบนี้มันไม่พ้นอ่ะรถมันยาว
ไม่ใช่เอาแค่ล้อหน้าขึ้นมาหน่อยเดียวก็พอเนี่ย
มันยาว
แล้วถ้าเราดึงลงไปเลยได้ไหม
ดึงลงไปเลยตัวมันตัวเดียวมันช่วยตัวเองไม่ได้อ่ะ
ไม่แต่เราอยู่ไงไม่เป็นไรไงเราอยู่เรา
ผมกลัวมันจะค้ำข้างหน้าเลย
มันเม็ดเดียวถ้าไปเนี่ยกลัวมันจะแฉะ นี่ถ้ามันขึ้นนี้ก็เม็ดเดียว ขึ้นมันเม็ดเดียว ไม่น่าจะล็อกไม่น่าล็อก
อันนี้เราตั้งรถไม่ได้
ขยับ เนี่ยมันขึ้นมัน
ขึ้นมาแค่ล้อถึงฟุตบาทก็พอแล้ว
ใครยาวกันนะแล้วก็ไอ้พันยาวพุ่งไปนู่นก่อน
เดี๋ยวผมมานี่ โอเคเช็ดเข้ามานี่
ก็ดูแล้ว มันขึ้นมาเม็ดเดียวมันก็
นี่เล็กอะไรด้วย
ครับผม นี่ครับขอบคุณรถสไลด์มาช่วยครับผม
มาแล้วอ่ะ
ป่าเข้ามาช่วยฮะ
เขามาแล้วอ่ะ
นี่แหละรถป่านี่แหละไม่ใช่รถสไลด์ไม่มีใครมาหรอก
เขาเรียกสไลด์ยังที่
เขาเรียกรถอะไรรถบินล่ะ ขอบคุณครับขอบพระคุณ
เรายาวความยาวกว่าพุ่งไปนู่นไง
โอเคครับเดี๋ยวรอชมตอนขึ้นกันทีเดียวรอดูว่ามีอะไรเสียหายไหม ครับผมคลิปนี้เราก็ ดึงขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วต้องขอบพระคุณพี่รถดึงทั้งสองท่านเลยครับขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณมากๆครับผม ขอบพระคุณป่าด้วยครับ นี่ครับสนใจติดต่อรถสไลด์เบอร์โทรอะไรครับป่า
087
087
170
170 806นี่ครับ8061ที่สายแม่กลองครับผม ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมงานเลยขอบคุณครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ ได้เอาตัวเองช่วยขึ้น ขอบพระคุณครับเหนื่อยครับโอเคครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม